สวัสดีครับ
เพชรศิลาวันนี้เจอกับซีอุยอีกครั้งนะ
ครับ
ครั้งที่เราเจอสักปีได้ไหม
หลายปีแล้วครับ
หลายปีนะตอนนั้นกี่กี่ปอนด์ชกกัน
จำไม่ได้ครับ
แต่หลักร้อยนะร้อยร้อยกว่านะวันนี้ร้อยเท่าไหร่วันนี้
ร้อยยี่สิบสามครับ
เกินไปปอนด์เมื่อเช้า ผ่านเรียบร้อยไปซ้อมที่ไหนรอบนี้
ก็ซ้อมที่บอกรชาครับ
ที่เดิมมันนะกูปากูซ้อมกันเพียบเลยดิ
ครับ
หลักๆล่ำใครในค่าย
ก็วัฒนาก้าวแต้มชายโทน
หลายคนเลยนะ
ฉลามชน
กี่วันเบ็ดเสร็จ
ก็หลายวัน
หลายวันเป็นเดือนไหม
เป็นครับเป็นเลย
เราชกมวยตอนนี้ร้อยเท่าไหร่ได้
ไม่รู้เลยครับ
หลักร้อยน่าจะมีสามไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงานเรา
แพ้คะแนนที่เพชรสมานแล้วก็แพ้วุฒิกรแล้วก็ชนะเพชรสยาม
ล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
ก็เราได้ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสามวันนี้ร้อยยี่สิบเอ็ดไม่น่าจะได้แล้ว
ไม่
ตึงนะคุมกี่โลรอบนี้เอา
ประมาณสี่ห้าโล
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบหกสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดครับ
เราก็ฝีมือไหม เป็นไงซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
ซีอุยเป็นไงซีอุย
ซ้ายเหมือนกัน
รูปร่างเนื้อตัวน่าจะพอกันมั้งเราได้หนาหน่อยนะ
ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
อุดรครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เอกช่วงสอง
ก็ฝากติดตามค่ายมวยวรชาแล้วก็นักมวยทุกคนครับเต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีน้องชาย ซีอุยครับวันนี้เพชรศิลานี่น่าจะเคยปะทะมาสักครั้งไหมเป็นปีแล้วมั้ง
เคยครับ สองปีครับ
สองปีวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสาม
เกินเท่าไหร่เมื่อเช้า
เกินปอนด์กว่าๆ
สบายเลยซ้อมสิงห์มาวินเหมือนเดิม
ใช่ครับ
กี่วันรอบนี้
หนึ่งเดือนเต็มเลยครับ
เราชกมวยมารวมๆปีนี้ชกกี่ครั้งเนี่ย
หกเจ็ดสิบไฟครับ ปีนี้ไฟที่สี่แล้ว
คนที่สี่นะแม่นานๆชกทีนะน้ำหนักนี่เป็นไงบ้างวันนี้
ก็โอเคอยู่ครับ
ไม่ตึงไม่อะไรพอดีพอดีนะคุมกี่โลได้
หกโลได้
พอสมควรนะน้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
หกสิบสอง
เราเป็นมวยประเภท
ฝีมือก็ได้เขาก็ได้ครับ
ช่วงหลังนี้มีครบนะสามไฟล่าสุดเป็นไงผลงาน
ไปเลือกสุดชนะเพชรไทยแดงครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ไปยี่สิบสามเนี่ย
วันนี้ก็เวทนี้สบายๆนะอ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะเด็กพัทลุง
ครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยคืนนี้ครับเต็มที่แน่นอน
ขอให้โชคดีครับมี